วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาชำต้นผักปลังกันนะคะ อันนี้ก็เป็นผักปลังที่พี่อ้อปลูกเอาไว้นะคะ ก็ปลูกเอาไว้นานแล้วค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ที่พี่อ้อไม่ได้ทำหลักหรือว่าทำค้างให้เขาเกาะก็เพราะว่าพี่อ้ออยากจะให้เขามียอดที่สั้นๆนะคะ เพื่อที่ยอดเขาก็จะได้อวบนะคะ พี่อ้อชอบกินผักปลังที่แบบยอดอวบๆใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ นะคะ คือพี่อ้อไม่อยากที่จะให้ยอดผักปลังเขายาวนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำค้างให้เขาเกาะนะ วันนี้พี่อ้อจะมา ตัดยอดผักปลังไปชำค่ะ การชำผักปลังเนี่ยก็เป็นการปลูกที่ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้พี่อ้อไม่มีน้ำยาเร่งรากที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ วันนี้พี่อ้อมีตัวช่วยค่ะ พี่อ้อจะมีน้ำกะปินะคะ โดยที่พี่อ้อจะใส่กะปิลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำลงไปเศษ1/3ของแก้วนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดยอดผักปลังแล้วก็จะ เอามาแช่ในน้ำยาเร่งรากที่เราทำแบบง่ายๆเนี่ยนะคะ ก็จะแช่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ผักปลังกระถางนี้ก็เกิดจากการที่พี่อ้อซื้อผักปลังมาจากตลาดนะคะ ซื้อมาแค่10 บาทนะ แล้วพี่อ้อก็เอามา แบ่งเอายอดเขามาปลูกนะคะ เราก็จะตัดบริเวณ ใต้ข้อตานะคะ อันนี้เป็นข้อตาบริเวณที่รากเขาจะงอกนะคะ เราก็จะตัดใต้ข้อตาประมาณ1 เซนนะคะ แล้วเราก็จะ เด็ดใบออกบ้างนะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ ถ้าเผื่อเราไม่ลดการคายน้ำเขาก็จะเหี่ยวค่ะท่านผู้ชม สำหรับใบเนี่ยเราก็อาจจะตัดออกสักครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ก็ให้เหลือสักครึ่งเดียวนะ แล้วเราก็เอามาแช่ในน้ำยาเร่งรากค่ะ เนี่ยนะคะ แบบนี้เราก็จะดึงออกนะคะ ใบนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปทำแกงอ่อมได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาไปแช่ ยิ่งตัดก็จะทำให้ต้นผักปลังของเราเนี่ยยิ่งงามนะคะ ถ้าเราไม่ตัดเลยเนี่ยเขาก็จะไม่แตกยอดใหม่นะ เราก็ต้องตัดบ้างนะคะ แบบนี้นะ เนี่ย นะคะ ผักปลังที่ปลูกเอาไว้นี่ใบใหญ่มากเลยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ มีแต่ใบใหญ่ๆยอดอวบๆเลยอ่ะ นี่ก็คือที่พี่อ้อแช่ไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นใบที่เด็ดออกนะ ก็จะแช่ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แช่น้ำยาเร่งรากที่ เป็นกะปินะคะ กะปิผสมน้ำนะ กะปิครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำเศษ1/3ของแก้วนะคะ แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกันนะ เดี๋ยวเราก็มาปลูกกันเลยนะคะ ดินก็เป็นดินเก่าที่พี่อ้อหมักเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นดินเก่าผสมปุ๋ยคอกแกลบดำแล้วก็ปูนขาวนะคะ อย่างละเล็กอย่างละน้อยก็สูตรไม่ตายตัวค่ะ พี่อ้อก็จะขุดดิน ทำเป็นหลุมๆก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอา ยอดเขานี่แหละค่ะ เสียบลงไปได้เลยนะคะ ก็เสียบลงไปสักประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แล้วเราก็กดดินให้แน่นๆค่ะ กดดินรอบต้นให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาติดรากได้ไวขึ้นนะคะ ถ้าเรากดดินหลวมๆเนี่ยบางทีเขาจะไม่ติดรากแล้วก็ เน่าไปเลยนะคะ เราต้องกดดินให้แน่นๆค่ะ นี่นะคะ เราก็ เสียบลงไปเลย ปกติพี่อ้อก็จะใช้น้ำยาเร่งรากเป็น เครื่องดื่มชูกำลังซึ่งมันก็สะดวกดีนะคะ แต่วันนี้บังเอิญว่า เครื่องดื่มชูกำลังหมดนะคะ เราก็จะใช้น้ำยาเร่งรากแบบบ้านๆค่ะ โดยใช้กะปิผสมน้ำนะคะ ก็อย่างที่ทำให้ดูนะคะ ก็ใช้กะปิครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำเศษ1/3ของแก้วก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็แช่สักครึ่งชั่วโมงนะ ผักปลังถ้าเผื่อว่าเราอยากให้ยอดเขายาวๆนะ เราก็หาหลักให้เขาเกาะนะคะ หาค้างให้เขายึดนะ แต่ถ้าเราอยากให้เขายอดสั้นๆ เราก็ไม่ต้องหาค้างให้เขายึดหรอกนะคะ ก็ให้เขาตั้งเป็น ต้นตรงๆแบบนี้แหละค่ะ คือพี่อ้อชอบที่จะให้เขามียอดสั้นๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำหลักให้เขายึดค่ะ ก็เอาที่เราชอบนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ การปลูกต้นไม้เนี่ยบางทีเราก็ต้องเรียนรู้เองนะคะ คือถ้าเราอยากที่จะ ให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงาม บางทีเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ หลักวิชาการเราก็ต้องยึดไว้บ้างนะ แต่ว่าบางครั้งเราก็อาจจะ มีหลักวิชาเกินของเราบ้างนะ <laughs> อันนี้ก็ <laughs> ขำๆนะคะ ใช้ทั้งหลักวิชาการและหลักวิชาเกินนะ ส่วนมากพี่อ้อก็จะ เป็นหลักวิชาเกินมากกว่านะคะ ทำอะไรนี่ก็จะขอเกินไว้ก่อนนะ มีความรู้สึกว่า อยากจะเกินอะ <laughs> เหลือดีกว่าขาด <laughs> แต่บางทีก็ไม่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ผักปลังก็เป็นผัก ที่ปลูกง่ายอีก ชนิดหนึ่งนะคะ น้ำที่เรา ใช้เป็นน้ำยาเร่งรากนี่แหละค่ะ เราก็ผสม ลงไปในน้ำเปล่านะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยแหละค่ะ รดเลย ก็จะช่วยให้เขาติดรากได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอาไปไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ จนกว่าเขาจะติดรากนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราชำไปแล้วเนี่ย เขาติดรากได้ดีแค่ไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ